สวัสดีค่ะ มาพบกับแอ๋มอีกแล้วนะคะ แอ๋มคุ้นเว้กเค้กวุ้นนะคะ เค้กวุ้นหนองบัวลำภูจ้า และวันนี้นะคะ แอ๋มจะพาทุกคนมาทำเค้กวุ้นหมูกระทะค่ะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ก็จะเข้ากับบรรยากาศสุดๆไปเลย นี่เค้กวุ้นหมูกระทะของเราเครื่องแน่นๆเต็มปอนด์เหมือนเดิมค่ะ และนี่คือเค้กวุ้นนมสดสอดไส้ปีโป้นะคะ ปีโป้ทางร้านให้เยอะมากนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าตัดเค้กเข้าไปแล้วจะไม่เจอปีโป้ เจอปีโป้เต็มๆเลยค่ะ และร้านเรานะคะอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูจ้า ใครมีโอกาสนะคะได้มาเที่ยวจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ เชิญแวะมาที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านชื่อร้านคุ้นเว้กเค้กวุ้นนะคะ ตั้งอยู่ในเมืองหนองบัวลำภูเลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เค้กวุ้นหมูกระทะของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า